เฮ้ยทรายดูดทรายดูด น้องเค้กน้องเค้กทำอะไรคะพี่เค้กเล่นทรายอยู่โอ้พี่เค้กขุดทรายใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กๆโดนทรายดูดเฮ้ยทรายดูดทรายดูด นี่น้องภพ พี่ๆสองคนเขาโดนทรายดูดจะทำยังไงกันดีล่ะทีเนี้ยเขาโดนทรายดูดลงไปแล้วว่ะ อ้าวป๊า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 มาพอดีเลยป๊าป๊าไปไหนมาเนี่ยกำลังถามปรึกษากันกับเด็กสองคนเนี่ยว่าจะช่วยพี่เขายังไง จะช่วยพี่ธัญญากับพี่เค้กยังไงโดนทรายดูดไปอ่ะ เออเด็กๆก็งงๆกันไม่ตอบป๊าป๊า
ป๊าว่านะ
เออ
ต้องหาอะไรมาแก้คำสาปแล้วล่ะ
หาอะไรดีอะ หาอะไรมาช่วยใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าเป็นกลางป่านะต้องหาอะไรที่เป็นพวกอัญมณีอัญมณีอะไรอย่างเงี้ย
ยมณีแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นยมณี
อันนี้มันเป็นป่าดึกดำบรรพ์นะ
เออ
น่าจะต้องเป็นอัญมณีสีน้ำตาลอะ
สีน้ำตาล
เออไปดูเถอะเผื่อว่ามันจะช่วยได้ไง
เหรอ
แล้วเด็กๆสองคนมันอยู่ในหลุมทรายแล้วตอนนี้เนี่ย
เออหายไปแล้วด้วย
น้องภพไปช่วยพี่เขาไหมโอ้โหอมยิ้มเพลินเลย มันเลย ไหนไหนไหนเจอแล้วเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
เนี่ย
ไหนไหน
มันอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่แบบแปลกๆอ่ะ
อยู่แปลกๆเฮ้ยมันอยู่ในร่องเลยอะ
เออปกติ ใช่ปกติมันต้องอยู่ข้างบนนะ
โอ้มันมีความแวววาววิ่งวิ่งวิ่ง
โอ
อ๋อนั่นไงนั่นไงมันมีแสงออกมาก็วิ่ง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 อ่ะ
้ อุ้ย
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้
แน่ๆเลย
นี่ไง
อัญมณีสีน้ำตาลน้องภพ น่าจะช่วยพี่ๆได้นะ ได้ป่ะได้ป่ะ อ้าวไม่ใช่อันนั้นนะมดอ่ะเก็บแล้วเก็บแล้ว เออได้แล้วอุ้ยไหนดูดิไหนดูดิ
นี่
โอ้โห แวววาวแวววาว
อืม
ป่าป่ามาช่วยพี่กันเร็วค่อยๆเดินมานะลูก
ไป
นี่จะมืดแล้วเราต้องรีบๆช่วยพี่กันนะไม่งั้นเรามองไม่เห็นเนี่ย
ใช่ใช่ เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไม่ได้กลับบ้านกันนะลูก
แล้วเราได้มาแล้วเราจะใช้ยังไง
ก็โยนลงไปไง โยนลงไปตรงที่ที่เขาหายไปเมื่อกี้เนี่ยเออโยนลงไปเลย
โอ้ อะ
โยนลงไปโดนหัวใครก็ไม่รู้นะลูกนะเอาระวังหลบกันดีๆนะเด็กๆอ่ะ
โอ้
โอ้โหโผล่ขึ้นมาแล้วโอ้ เย้ช่วยได้จริงๆด้วยเฮ้ยแล้วเดินออกมาได้ไหมลูก
เดินเลย
เดินออกมาได้ไหมเฮ้ยติดไหมติดไหมอ่าได้แล้วได้แล้วกลับมาแล้ว พี่ธัญญากับพี่เค้กกลับมาแล้ว